ช่วงแรกแล้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคือตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลา ทั้งหมดนะครับมีคดีที่ที่เราจับกุมได้ทั้งหมด สี่พัน คดีดีนะครับแล้ววันนี้เราก็ได้มาพูดคุยกันเรื่อง การทำงานด้านขับเคลื่อนเรื่องยาเสพติดของรัฐบาลที่วันนี้ก็มา ทางผมและท่านเลขาปปสนะครับได้ครับที่อำเภอเวียงชัยต่อไปนะครับ
ท่านเลขาปปส ท่านผู้บัญชา พี่น้องสื่อสงครามในทุกๆพื้นที่ ครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ นะครับได้มีการจับกุมอาวุธสงครามจำนวนสิ้นหนึ่งกระบอก วัตถุระเบิดดอกไม้ไฟอีก สองพันสองร้อยยี่สิบสาม รายการ ห้าสิบสี่ ราย มีการจับกุมยาเสพติดทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสามสิบห้า คดี นะครับได้มี และนอกจากนี้นะครับการยึดทรัพย์ เราได้มีการยึดทรัพย์คดีสำคัญคดีนางธนิการคำเขื่อนนะครับซึ่งตำรวจยาเสพติดภาคห้าสำนักงานสำนักงานปปส ทำการขยายผลนะครับและออกหมาย นะครับทรัพย์ที่ต้องสงสัย ว่าจะมีส่วนของสำนักงานปราบปรามยาเสพติดภาคห้า ได้กรณีหนึ่งครับ เป็นการยึดทรัพย์ ของ ได้ทำการจับกุมตัวเมื่อวันที่ อีกห้าล้านบาท นะครับรวมห้าสิบห้าล้านบาทและวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปทำการยึดทรัพย์เพิ่มเติมนะครับที่หมู่บ้าน
ในเรื่องของการขยายผลเครือข่ายการกันนะครับในการ จับกุม การขยายผลไปขอฝากเรียนอย่างนี้ครับว่า กับทางการเงินอะไรจึงฝากเตือนพี่น้องประชาชนของการรับจ้างเปิดบัญชีด้วยครับ
ตอนนี้ที่เราได้มีหลักฐานที่เราอนุมัติหมายศาลจับกุมในเรื่องของการกดเงินแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง การการเงินนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเขานะเราก็ดำเนินการแล้วก็วันนี้ก็ไป ตรวจค้นบ้านด้วยนะครับอะไรที่เราก็ต้องตรวจสอบทรัพย์สินเราก็ตรวจยึดไว้ก่อนนะอันนี้ก็เป็น กระบวนการที่เรา ส่งสัญญาณให้ชัดเจนนะครับว่า เจ้าที่ของรัฐไม่ว่าจะในหน่วยไหนถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดเรื่องอาชญากรรมรุนแรงเนี่ยเราก็ทำอย่างจริงจังนะครับ
เจ้าหน้าที่คนนี้ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือไม่
วันนี้ถูกจับกุมแล้ว
ครับ
จับกุมแล้วก็ต้องขั้นตอนต่อไปก็ต้องคงต้องเสนอออกจากราชการไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ ก็ดำเนินการต่อไป
เขาทำงานอยู่ที่ไหน
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะฮะ ในเชียงรายก็แล้วกันมองในแง่ดีคือตอนนี้เรา ทางรัฐบาลนะครับจริงจังต่อการแก้ปัญหานะครับคือไม่ละเว้นเลยว่าจะเป็นเจ้าที่หน่วยไหนหน่วยไหนก็เราก็เมื่อมีหลักฐานไปถึงนะครับเราก็คดีที่เป็นความผิด ที่เป็นคดีที่เราไปขออนุมัติหมายจับจากศาลนะครับท่านก็ได้กลั่นกรองมาเบื้องต้นแล้วนะครับท่านให้ อนุมัติออกหมายจับมานะครับเราก็ดำเนินการตามนั้นนะครับส่วนขั้นตอนต่อไปก็เรื่องขั้นตอนในการดำเนินคดีต่อไปก็ว่าไปแต่ว่าขั้นตอนที่เราทำต่อไปคือการ ดำเนินการทางวินัยนะครับซึ่งโทษอัตราโทษนี้เป็น วินัยร้ายแรงแล้วก็จะคงจะต้องให้ผู้บัญชาเสนอเกี่ยวเรื่องการให้ออกไว้ก่อนแล้วก็มาดำเนินคดีวินัยร้ายแรงซึ่งจะมีโทษปลดออกไล่ออกต่อไปนะครับก่อนที่กระบวนการ การดำเนินคดีอาจจะยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่ากระบวนการวินัยก็ต้องทำให้รวดเร็วขึ้นนะครับ
ข้อหาเบื้องต้นนี่ข้อหาอะไร
ก็เรื่องของมาตรการสมคบนะครับ ต่อไปก็เชื่อว่า เรื่องอาชญากรรมต่างๆก็คงจะลดลงนะครับเรื่องยาเสพติดนะครับเราก็จริงจังทุกหน่วยงานนะครับตอนนี้ก็ได้คุยกับทางท่านรองผู้ว่าว่าเดี๋ยวเราจะไปลงดูชุมชนที่เราได้ทำชุมชนเข้มแข็งด้วยกันนะครับสักชุมชนหนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่างดูของจริงว่าทำได้มากน้อยเพียงใดนะครับแล้วปีนี้เราก็มีการขับเคลื่อนอย่างจริงจังในเรื่องชุมชนการบำบัดยาเสพติดในชุมชนด้วยนะครับควบคู่กับการปราบปรามเรากำลังสำรวจอยู่ระหว่างในช่วงของการค้นหา
นี้นะคะ
ผู้ผู้ติดนะครับที่มีอาการทางจิต อาจจะไม่ใช่ติดเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวได้อาจจะเป็นเรื่องสุราเรื่องอะไรต่างๆเราก็จะมีมาตรการในการเฝ้าระวังแล้วก็พยายามจะพัฒนาในการเข้าไปดูแลประชาชนร้องเรียนหรือว่าโทรแจ้งไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งก็ดีหนึ่งห้าหกเจ็ดของศูนย์ดำรงธรรมก็ดีหรือว่าของเบาะแสยาเสพติดของหนึ่งสามแปดหกนะฮะ
ค่ะ
เราทุกอย่างนี้จะบูรณาการกันนะครับ
ตอนนี้เราก็ทราบว่าเครื่องอัดเม็ดเนี่ย ใครซื้อก็ได้เนี่ยก็จะมีมาตรการว่าจะขอความร่วมมือในส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการที่จะขายเครื่องอัดเม็ดจะต้องอัดเม็ดยานะฮะ จะต้องเป็นบริษัทที่ผลิตยาเท่านั้นนะครับไม่งั้นก็ใครซื้อก็ได้ก็มีการส่งอันเรื่องของ เคมีภัณฑ์นะครับก็ได้คุยกับทางท่านผบ.ตร.นะครับแล้วก็ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมแล้วว่าเรามีแนวคิดเหมือนกันว่า ตัวโซเดียมไซยาไนด์ที่มาใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับถึงแม้มันจะเป็น สารที่ถูกกฎหมายแต่ก็คงจะควบคุมให้ในใช้ในประเทศเราเท่านั้นไม่น่าจะให้ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันที่สองที่จะเป็นหลักๆอย่างนี้นะครับ